เห็นป้าไหม
ครับนะ เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ นี่ปลูกมะละกอ มื้อนี้ปลูกมะละกอจ้า มา อันนี้ มะละกอพันธุ์คอแลนด์ เห็นป้าไหมให้ถึงตัวเลยนะอ่า
เห็นแล้ว
ก็ ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ค่ะเห็นป้าเต็มตัวไหม
เห็นเต็มตา
โอ้ยแข็ง โอ้ดินดิน ดินแข็งขนาดเลยค่ะดินแข็งมาก ทั้งแม็กทั้งผาพันหนานะคะอากาศ
จุดพึ่งหางพึ่งก่อน
พึ่งเลยโอเค
ตัดไม้ติดลำควายพึ่ง
หรือพึ่งเลยอ้าว พันฮอลแลนด์ วันนี้ปล่อยวัวยัง
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วก็พึ่งแล้วเขาคอกตอนสิบเอ็ดโมง
แน่เลย
ไปหวดกอลวกกับผึ้งครับ
อะไรนะ
ไปหวดกอลวกก็มีผึ้งอีกครับ
มีอะไร
ผึ้งครับ
ผึ้งกี่ลัง
นะไม่เห็นรังครับแต่มันเพราะหวดไปได้สัก
เหรือ
อันสองอันครับผึ้งออกมาแล้ว
เออ <laughs> ป้าปลูกฮอลแลนด์เนี่ยปลูกมะละกอนี่มันต้องหวานนะ
ครับ
อ่าเชื่อบ่
เชื่อ
อ่าป้าปลูกมะละกอนี่ต้องต้องหวานแน่ๆเลยฮอลแลนด์
ครับ
ไม่ได้กะเกณฑ์ปลูกอย่างเดียว
พอดีครับ
ฮะ
พอดีแล้ว
พอดีใช่ไหมแหมวายเป็นลูกเกษตรกรค่ะเศร้าไห้เศร้าหน้านี่แหละค่ะแต่มันบ่มีจอบแต่เราก็ต้องใส่เสียมค่ะนี่คือการปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เราบ่ได้ปลูกไว้ขายแต่เราไว้ปลูกไว้กินค่ะนี่คือวิธีการปลูกนะคะอ่าบ่ได้ซื้อค่ะต้นเบี้ยมะละกอนี่บ่ได้บ่ได้ซื้อเฮามันสุกเนาะมันสุกแล้วก็เฮาก็เอาไปปลูกเอาไปว่าเอาไปเทนะคะกินมันสุกแล้วก็ได้หายใจบ่ออกค่ะฮ่าฮ้อนโอ้ยได้สามต้นละค่ะพอดีไหม
อีกหน่อยพอดีละ
พอดีนะ
ครับ
เดินมาเดินมาเห็นปลาไข่ไหม
เห็นละ
อ่ะให้เห็นนะ
ครับ
อ่าอ่ะเอาต้นมะละกอต้นมะละกอค่ะ เอาวัวมันถึงร้องอ่ะ
ไอ้นี่ครับมันเห็นคนทีไรมันก็ร้องอะ
มันเห็นคนร้องแล้ว
ครับมันเห็น
ไม่ใช่ว่ามันเห็นคนแล้วมันอยากร้องให้มันจะออกไปกิน กินหญ้าหรือเปล่า
ครับอย่างนั้นด้วยนะครับเห็น
ฮะ
ถึงอิ่มก็ร้องครับ
ถึงอิ่มก็ร้องหรือ
ครับเห็นเจ้าของก็ร้องเห็นคนเลี้ยงก็ร้องครับ
เห็นคนมันร้องเลย
ครับ
โอ้ย เอาอีกต้นนึงเนาะ
ครับ
อีกต้นนึง เผื่อมันตายเนาะ อืม แต่ทำไมเราไม่ต้องไปปลูกชิด ชิดไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวเขาจะแขนยาวมาเอาเราต้องปลูกตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกไม้ก็กินได้โอ้ดอกไม้ก็เพิ่มความสวยเป็นสีเหลืองอันนี้มะละกอกินได้ ได้สี่ต้นละห้าต้นนะคะ อันนี้ก็ ตะไคร้ นะคะตะไคร้ก็มี
ตะไคร้
อยู่บ้านก็บ่อึดแต่อยู่น่ากินค่ะ มาทงไฮ่ทงหน้าก็มาปลูกไว้ค่ะ ว้าย ขอบสระนะคะ อือ อือ เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะ นี่คือปลูกมะละกอนะคะพ่อลุงแม่ป้า นาบ่าวอาวอาค่ะ ชีวิตจริงตัวตน แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ อ่าแล้วว่าจังไดแม่ใหญ่ ก็ กว่าจะได้กินมะละกอแต่ละหน่วย เฮาก็ปลูกแบบนี้แหละค่ะถ้ามันปลูกขึ้นแล้วก็ใส่เวลาพุ่นละค่ะ สามเดือนสี่เดือน มันก็เริ่มออกดอกถ้ามันบ่ตาย อ่าพอเฮาปลูกได้ผลก็คือหนา หนาฝนฤดูกาลเพาะปลูกเฮาก็เอามาปลูกไว้ในหัวไร่หัวนา อ่าให้เทวดาเพิ่นรดน้ำให้นะคะแต่ถ้ามันแล้งอีหลี หน้าแล้งเฮาก็ อาจจะหิวน้ำมารดต้นมะละกอแต่ถ้าว่ามันใหญ่แล้วบ่จำเป็นต้องรดถ้ามันใหญ่ออกดอกแล้วเขาก็ธรรมชาติเพราะมะละกอเป็น พืชล้มลุกที่ ปลูกง่าย แต่ประโยชน์เยอะ นะคะหน่วยมะละกอเนี่ย บอกไปเลยนะคะ ผลไม้ที่ติดอันดับหนึ่งของโลกคือมะละกอค่ะเพราะมะละกอนี่สามารถทำเมนูได้หลายอย่างและวิตามินซีสูงค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือครบหมดละ ยังเขาก็ปลูกแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นแค่ห้าต้นนะคะ คลิปปลูกมะละกอ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาว่ากันต่อค่ะ